นี่ ลึก โอ้ ข้างถนน ก็มีชาวบ้านมาเก็บหลายครับผมมันเหลือ สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผมวันนี้ก็ อยู่ในร่องน้ำครับผม เนี่ยร่องน้ำคือถนนรถแต่ว่าขับรถได้อยู่ครับผมช่วงฝนบ่ตก ถ้าเกิดว่ามีฝนตกกินที่เก่าถ้าว่าฝนตกหรือฝนมาฝั่งนี้มืดเขาเลยออกจากนี้โดยทันทีครับผมว่าน้ำมันไหลมาครับผมมันไหลมาในร่องเนี่ย นะครับแต่ช่วงแรกที่ขับรถได้อยู่พอไปได้อยู่แต่ว่ามีแต่หินกับผมนี่ นะครับแบบนี้เนาะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปขึ้นดอยนี้ครับผมดอยข้างหน้านี่ ในร่องนี้มันจะมีปลา มันจะมีปลากั้งหน่อยพี่น้องน้ำเป็นร่อง น้ำมันสะอาดด้วยครับผมปลากั้งหน่อยหลายขนาดเลย ครับ โอเคดู โอ้แตกพี่น้อง โอ้เสียของครับผม พูดเนี่ย อะไรก็แตกเลยโอ้ย มื่อนี้สิเก็บข้างทางนี่เลยครับผม นี่ทางรถเนาะทางมอไซค์นี่ ไปต้องขึ้นดอยไปพี่น้องเอาข้างทางนี่เลย ขึ้นไปบ่ไหวคาดขึ้นไปน้องมันคือที่ชันนี่มันขึ้นเลยครับพี่นี่ขาวนี่แต่ก็มีคนมาเก็บแล้วครับผมมีห้อยคนเก็บอยู่แต่ก็มีเหลืออยู่ครับผม แต่ว่ามันก็มีเหลืออยู่ดอกไม้อยู่หรอวะ มันก็พอมีอยู่ครับถ้าเราบ่เลือกอะไร มันก็มีขึ้นแน่อยู่ครับผมนี่ ครับเนาะนี่ มันจะน้อยๆจังสี่คนเขาบ่เคยเก็บได้ครับมันน้อยๆสิเนี่ย นี่ครับอย่างนี้สมัครเขาบ่เก็บไปได้มันน้อยสิเขาบ่เก็บเลยครับ เอาใส่แต่ดอกง่ายๆเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าครับผมมีบอลนี่ พอมีอยู่ครับพี่ขึ้นบกขึ้นตบนครับผม ลองไปเบิ่งก่อนนะ อ๋อตัวผม นี่ อู้บุญใหญ่แล้วครับผมดอกนี้ตัวมันแก่ พูดเนี่ยเลิกก็ได้ครับผมนี่ อือหือ โอ้ งามขนาดครับผมโอ้ยนี่ โอ้ นี่ครับผม อุ้ย โอ้โหลึกขนาดดู พี่น้อง อันนี้กำลังแตกยอดแล้ว นี่ครับผมมันขึ้นมานี่ แต่ว่าก็มีคนมาหาอยู่เลยเขามีห้อยคนมาหาดอกน้อยครับผม พูดนะครับผม มีเรื่อยๆผมบนนี่ซ้ายขวาก็มี นี่ครับผม นี่ ดึงมาขึ้นนะมันขาดเลยครับมันลึกนี่ นี่ ดึงบ่ได้ นั่งขุดนิดนึง นี่ครับผม งามขนาดเลยสองดอกนี่ พี่ งามขนาดครับผมดูดิ นี่เลยครับผมดูดิ โอ้คูนี่งาม กำลังขึ้นครับผมนี่ อ๋อกำลังขึ้นครับผมนี่นอนี่นะนี่นอนี่ นี่นะ อุ้ยขึ้นครับผม ตำหลักน้อยสิบ่เก็บเลยครับแต่เขาบ่เอาเลยชาวบ้านเขาบ่กินแบบนี้หน่อยๆนี่เขาบ่เอาเลยครับผม เขาเอาอันนี้ไง นี่ครับผม โอ้ยพี่น้อง เลิกครับผม แตกแล้วมั้ง โอ้พี่น้องดูดิเละเลยแตกครับผม ลายฝีมือดี แต่มันใส่ได้อยู่ โอ้เสียดายของ โอ้ อันนี้ครับผม ใหญ่ขนาดเลย นี่ครับผม ขึ้นไปทั่วเลย โอ้ดอกหน่อยพี่น้อง ตามรายกันสิเขาบ่เอากันนะครับเด้อชาวบ้านนี่เขาบ่เก็บเลยครับนี่เป็นเนี่ย กันสิเขาบ่เก็บกันเลยเด้เพราะว่ามันน้อยเขาเก็บดอกง่ายๆอันนี้ไง ไงวันนี้3เท่ามันต้องซ้ำนี่ดอกหนึ่งนะอันนี้ดอกน้อยโพด โอ้พี่น้อง งามขนาดครับผมดูดิ ดอกนี้ไหม อ๋อ ดอกนี้พี่น้องโอ้ใหญ่ขนาดเลยครับผม นี่ โอ้ลึก โอ้ลึกครับผมดึงมาขึ้นเลย นี่ ลึกขนาดเลยดูดิ โอ้ดู นี่ครับผม งามครับผมดูดิ อีกน้อยหนึ่งครับผมเต็มบ่เนาะกระตาลดอยนี้มีคนมาเก็บหลายครับผมมันอยู่ใกล้ถนนโพด ดูนี่พี่น้อง อยู่ในร่องน้ำเลยนี่คือในร่องน้ำเลย โอ้ตัวน้อง โอ้ นี่ครับผม ดูดิดอกนี้ โอ้ ดูดิออกมาทางการเลย แกครับผม แต่มันก็กินได้อยู่ในอ่อนอยู่ครับผมข้างในนี่ดึงนี่ออกครับผมนี่ โอ้สองดอกเป็นไงเลยครับผม ดอกนี้ใหญ่ขนาดเลยดิ อุ้ย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เฮ้ย นี่ครับผม ใกล้แล้วครับผม อย่างน้อยหนึ่งก็เต็มกระตานะครับนี่ เอาแค่เต็มกระตาก็พอครับผมรู้สึกว่าฮ้อนแดดขนาด นี่ครับผม ไปเสียบเอาไปเสียบเอาวางหัน นี่ เต็มกระตาเลยครับวันนี้ ใส่อีกน้อยนึงผมนี่ อีกน้อยนึงก็ได้พอดีไปลองไปหาอีกเด็กบ่ครับผม อุ้ยงามขนาด นี่ครับผม แต่แล้วก็เต็มครับผม เต็มกระตาคือเก่า คือว่าบ่เต็มครับผมบ่อยากเข้าดอยสูง แต่ว่าดอยสูงๆมันจะมีหลายครับผมเห็นไอ้ ดอกอันเนี้ยคนเขาบ่ค่อยอยากขึ้นก็ไปเก็บ นี่อยู่ดอยขึ้นดอยข้างๆถนน ก็มีชาวบ้านมาเก็บหลายครับผมมันเหลือเขาครับผมเนี่ย เหลือเขาก็เต็มกระตาคือเก่า นี่ครับผม ถ้าขนาดได้พุ่นนะ อันนี้ผักงอแงออกก่อนครับผมเดี๋ยวก็ให้มาเก็บผักอันนี้เสียบเพิ่มผักอันนี้เนี่ย ผักงอแง เคยผักงอแงนี่โค้งๆปลายมัน เอาไปผัดแซ่บกันเนี่ยอันนี้ผักอันนี้ นี่มาขึ้นหลายครับผมนี่ ครับผมเบิ่งเต็มๆเลยครับเด้อ อุ้ยงามขนาดครับผม เต็มนี่ว่าบ่ได้ครับผม จวดๆคือเก่าครับผมมันๆคือเก่า โอเคครับผมนี่ก็ มันปึกลายเลยครับผมนึกว่าบ่ได้ โอเคผมจะได้ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ FC ใหม่และ FC เก่า FC ทาง TikTok และเพจและ YouTube ครับผมขอบคุณอะไรที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผมที่ Subscribe ให้ครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับแล้วก็เมื่อนี้เฮ็ดแล้วมันจะขึ้นกับผักงอแงมันจะเกิดแล้วครับผม ผักงอแงแล้วก็ผักงอแงนี่มันจะขึ้นแล้วมันจะมีดอกกระเจียวอีกแบบนึง คล้ายๆดอกกระเจียวแดงทางภาคอีสานแต่มันก็บ่แม่นแบบนั้นอีกครับแต่มันจะขึ้นหลังจากนี้มันจะขึ้นแตกหนอไปขึ้นเป็นมันจะใหญ่ซ้ำเก็บแขนผมเนี่ยนะครับผมดอกกระเจียวแบบนั้นนะ ผมเห็นในป่าเดี๋ยวนี้มันมีคือกันครับผมหลังจากอันนี้มันจะมีขึ้นนะครับเนาะจะได้ก็ฝากติดตามพี่ต่อไปครับผม สวัสดีครับผม